ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันอังคาร วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง อธิษฐานวิงวอนเพื่อมนุษย์ทุกคน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม หนึ่งทิโมธีบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง เพราะฉะนั้นก่อนสิ่งอื่นใดทั้งหมด ข้าพเจ้าขอร้องพวกท่านให้วิงวอน อธิษฐาน ทูลขอและขอบพระคุณ เพื่อทุกคน เพื่อกษัตริย์ทั้งหลาย และทุกคนที่มีตำแหน่งสูง เพื่อเราจะได้ดำเนินชีวิตอย่างสงบ และมีสันติในทางพระเจ้า และเป็นที่นับถือ หนึ่งทิโมธีบทที่สอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สอง พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ข้างบนสรุปประเภทต่างๆของคำอธิษฐาน ที่เราควรอธิษฐานเพื่อมนุษย์ทุกคน นั่นคือวิงวอนอธิษฐาน ทูลขอ และขอบพระคุณ เราต้องอธิษฐานแบบนี้และแบบนี้บ่อยๆ พร้อมกับการอดอาหาร เพื่อให้พระประสงค์ของพระเจ้าที่ต้องการให้มวลมนุษยชาติมาหาพระคริสต์จะเป็นจริง พระคัมภีร์กล่าวว่าพระองค์ต้องการให้มนุษย์ทุกคนได้รับความรอด รวมทั้งผู้นำของประเทศต่างๆ นี่คือวันแห่งพระคุณและความรอดของพระองค์ ดังนั้นในการอธิษฐานจงแสดงเหตุผล พระคัมภีร์กล่าวไว้ในทิตัสบทที่สองข้อที่สิบเอ็ดว่า พระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้วเพื่อช่วยทุกคนให้รอด ในพระคัมภีร์ความรอดได้ถูกกระทำแล้วเพื่อมนุษย์ทุกคนแต่เรารู้ว่าสิ่งใดทำให้คนอยู่ในความมืด พระคัมภีร์เปิดเผยไว้สองโครินธ์บทที่สี่ ข้อที่สามถึงสี่ว่า แต่ถ้าแม้ข่าวประเสริฐของเรายังถูกปิดบังไว้อีก ก็ถูกปิดบังไว้จากพวกที่กำลังจะพินาศ คือในกรณีของพวกเขา พระของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ไม่เชื่อมืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐคือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้า พี่น้องคะ ซาตานเป็นผู้ที่ทำให้จิตใจของมนุษย์มืดบอด ดังนั้นพวกเขาจึงไม่เชื่อข่าวประเสริฐ มันเป็นเหตุผลที่บางคนจะทำทุกอย่างเพื่อต่อต้านข่าวสารของข่าวประเสริฐ แต่ในการอธิษฐานคุณทำลายการครอบครองและอิทธิพลของมันที่มีเหนือชีวิตของมนุษย์ จงใช้เวลาในการอธิษฐานวิงวอนอย่างกระตือรือร้น เพื่อผู้ที่ยังไม่รู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าในโลกของคุณ จงอธิษฐานให้แก่การต่อต้านทุกอย่างถูกขจัดออกไปจากพวกเขา เพื่อให้พวกเขาได้รับความจริงด้วยความเชื่อและด้วยความเข้าใจ และนอบน้อมรับพระคำของพระเจ้าเพื่อความรอดของพวกเขา นอกจากนี้จงอธิษฐานเผื่อผู้นำที่พวกเขาจะมีเจตจำนง ความปรารถนา และความกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง และปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อการทุจริต และอิทธิพลเชิงลบ จงเผยพระวจนะบ่อยๆว่า สันติภาพมีชัยเหนืออำเภอ เหนือเมือง และเหนือประเทศต่างๆของโลก และข่าวประเสริฐ มีเสรีภาพในที่ที่คุณอยู่อาศัย และทำงานอยู่ ฮาเลลูยา ให้เราประกาศคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ นี่คือวันแห่งความรอดและพระคุณ เพราะว่าพระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้ว เพื่อช่วยทุกคนให้รอด ดังนั้นข้าพระองค์จึงอธิษฐาน ให้ชายหญิงจำนวนมหาศาลทั่วโลก ได้รับข้อความแห่งความรอดอันล้ำค่านี้ ข้าพระองค์อธิษฐานให้ม่านที่ปิดบังตาของพวกเขาหลุดออกไป และให้หัวใจและความคิดของพวกเขาเปิดออกต่อแสงสว่าง แห่งข่าวประเสริฐที่เปี่ยมไปด้วยพระสิริของพระคริสต์ อธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระคำของพระเจ้าหนุนใจแก่เราในเช้าวันใหม่นี้ว่า พระคุณของพระเจ้าปรากฏแล้วเพื่อช่วยทุกคนให้รอด พี่น้องคะ วันนี้พระเจ้าทรงหนุนใจให้เราลุกขึ้นเป็นตัวแทนของพระองค์อย่างแท้จริง อธิษฐานมุ่งมั่นเพื่อผู้ที่อยู่ภายใต้ของอำนาจมืด วิญญาณชั่วจะถูกปลดปล่อย และได้รับข่าวประเสริฐที่แท้จริง วันนี้มีผู้คนกำลังหลงหาย และอยู่ภายใต้การงานที่ไม่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ผู้นำในประเทศไหน หรือประชากรที่อยู่ที่ไหนก็ตามในทั่วโลกนี้ เราสามารถออกเสียงและออกกฤษฎีกาในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อเปลี่ยนแปลง เพื่อทำให้การงานของพระเจ้าที่ฝากไว้ในผู้ประกาศทุกคนสามารถสำเร็จ และทำให้ผู้คนกลับคืนสู่แผ่นดินของพระเจ้าได้อย่างมากมายนะคะ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้อง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์